ครับ พี่น้องครับเฮ้ยเนี่ย จุ่มเลย เอา มาพี่น้องมา แซ่บเหมือนกันครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้น Channel พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ มีเมนูมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ แจ่วฮ้อนปลานิลนะครับพี่น้องนะครับพร้อมหม้อ ออกแนวแบบคือหม้อแม่นาคนิดจักหน่อยนะพี่น้อง นะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นปลานิลนะครับปลานิลประมาณ โลกว่าๆนะพี่น้องนะครับมีพร้อมผักนำนะครับมาครับมาแซ่บๆเหมือนกันกับบ่าวต้นพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวต้นหา ตะเกียบก่อนครับมาพี่น้องมากินนำกันพี่น้องมาเด้อ ว้าวโอ้ยกระดาษวางมันกัน เอ้ยฮ้อนจ้ะ นี่ครับ แจ่วฮ้อนแซ่บๆพี่น้อง นี่พี่น้องเนื้อปลานิลนะครับ นะขาวๆพี่น้องครับ นั่นแหละเดี๋ยวเอาผักลงก่อน ครับเห็ดเข็มทองพี่น้องครับ เอาพอสะดุ้งพอเพียง พี่น้องครับอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ โอ้ ชิมมันกันนะแซ่บป่ะ นึบๆพี่น้อง แซ่บ เอากินเห็ดก่อนแล้วพี่น้องครับซ้ำปลาสุก ลงไป ปลานิลตัวใหญ่พี่น้อง เอาผักใส่น้ำ ลงไปน้ำ ผักกรอบ ลวกลงไปน้ำกันเลยพี่น้อง เห็ดน้ำแมวเอามาเด้อ นะครับ ผักกรอบครับ นี่ครับ เฮ้ย เนื้อปลามันนุ่มพี่น้อง บ่ได้แล้วเปื่อยแล้วครับ เห็ดครับ โอ้ ฉ่ำๆ ปลามันเปื่อยพี่น้องครับ โอ้ย ปลานุ่มมาก ดึงๆนะครับ ดึงๆ เนื้อเด้งๆครับ ปลามันสดพี่น้องครับ เอา จุ่ม จุ่มพี่น้อง เอาพอเด้งๆ นะครับ ครับ เปื่อยแล้ว ครับ พี่น้องครับ เฮ้ย เนื้อครับ จุ่มๆ เลย พี่น้อง มา พี่น้อง มา แซ่บๆ นำกันครับ นี่เดี๋ยว เนี่ยจ้ะ น้อง ฉ่ำๆ ใส่กะเพรานำพี่น้อง ใบกะเพราแซ่บๆ เด้งๆครับ จุ่มไป เด้งๆพี่น้องครับ เด้งๆ ปลาสดเพื่อน โอ้ยสดแห้งครับ ใส่ไปเลยพี่น้องเด้อ นุ่ม เหี่ยงเดี๋ยว <coughs> โอ้ย มาพี่น้องมา สุกแล้วล่ะ หวาน หวานพี่น้องหวาน ใหญ่แล้ว นี่พี่น้องครับโอ้ย ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับไอ้แจ่วฮ้อนนะครับ แจ่วฮ้อนปลานิลนะครับพี่น้อง ปลานิลสดๆ เด้อพี่น้องนี่ครับ ใหม่ๆ ในโลกว่าเด้อพี่น้องครับ แล้วก็พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับพี่น้อง เปรี้ยวนำหวานตามนะพี่น้อง แล้วก็พร้อมผักหลายๆ อย่างนะครับ ที่บ่าวต้นมากิน มาฝากพี่ต้อนน้องนะครับพี่น้องนะครับ ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บพี่น้องครับ เนื้อปลานิลนี่มันสดพี่น้องครับ สดแล้วก็พอเฮาไปสะดุ้งกับไฟอ่อนๆ แล้ว เนื้อมันจะนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็เด้งดึงเด้งดึงนะครับ เด้งดึงเด้งดึงนำนะพี่น้องนะ นะครับ ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ฝากช่องหน่อยๆ สำหรับช่องบ่าวต้น Channel พี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับ เดี๋ยวจะได้เอาเมนูมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะพี่น้องครับ วันนี้มื้อนี้เอาไว้เพียงนี้หนึ่งพี่น้องครับ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดนะครับ ครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม